Teach me about fucking style.
Destroy the targets. Let's do this.
เดี๋ยวกดสับเด้อโอเค
Mission success. Destroy the targets.
<laughs> บอกแล้ว คนมันตึง
Go, go, go!
ของจริงป่ะครับไอ้ขิงเพื่อนในเกมหน่อยขิงเพื่อนในเกมหน่อย <laughs> สวยเพื่อน สวย
Mission success.
ทีมรอเลย <laughs> ของจริงนะเนาะ
Let's do this.
ธรรมดา
Flash bang!
โดนอ้อมมาเนี่ย
Smoking grenade! Fire in the hole! Cover me!
โอ้โหเพื่อนเข้าได้แล้วเราช้าว่ะ
Fire in the hole!
เพื่อนโดยสารเข้าได้นะเมื่อกี้เราช้าเองนะข้างบนเหรอ
Smoking grenade! Double kill!
เกือบตายไม่เล่นแล้ววะ
Mission failed.
ว้า
Destroy the targets.
มีซ้ำศพเหรอ ซ้ำศพเหรอได้ดี
Okay, move out.
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีต้นครับสวัสดีครับผมไม่เจอกันนานเป็นไงสบายดีบอ
Mission failed.
ไหวเนี่ยเหมือนคนเหมือนผมยิงอยู่คนเดียวเลย
Defend the targets.
แล้วเป็นทีมรับนี่รับยากด้วยนะ
Let's do this.
เพราะฝั่งนู้นเขาเล่นเป็นนะเอาดีๆฝั่งนู้นเขาเล่นเป็นนะ
Grenade! Grenade!
ไว้แล้ว
Double kill!
สวัสดีครับพี่หนึ่ง
ดีครับต้น
Bomb has been planted.
พี่เล่นตัวใครอยู่อ่ะ
เล่นตัวซับอยู่
Bomb set A.
หรอแรงอะไรพี่
แรงแพทแรงแพท กล้องอยู่ตรงไหนวะ
แรงแพทเหรอเอออยากกดไป
ใช่ใช่แรงแพท
ผมว่าจะปั้นตัวไก่เดี๋ยวเอาตัวไก่ขึ้นแพทก่อน
อืม
อยู่แพทอะไรพี่
อยู่แพทหนึ่งแพทหนึ่ง ซ้ำมา ซ้ำกลับไม่โกงครับ
Mission success. Defend the targets.
ก็สไตล์ผมอะนะ
Okay, move out.
ผมไม่ซ้ำใครก่อนนะแต่อย่ามาซ้ำผมนะผมซ้ำคืนผมจัดหนักแล้วบอกให้
สามสามหมดสองแม็กอะพี่ถ้าเป็นถ้าเป็นหนึ่งสาม
สวย ต้องงั้นเพื่อน
พี่เหน่งว่าด่านใหม่เป็นไงพี่
มันดีนะพี่ว่าพี่ว่าโอเคอยู่
Defend the targets.
เดี๋ยวดันตัวไก่แล้วเดี๋ยวมากดด้วยพี่
โอเค
Go, go, go!
จัดไปด้วย อยู่แรงไหนละ
อยู่แรงโกสองมั้งพี่
โอเคใกล้เรานี่หว่า อะไรอะไร
Grenade!
อ่า
Grenade!
อ่าเอาคน เฮียบีแตก สวยเพื่อน เข้าเอเหรอเพื่อน โอ้โหเกือบ กระสุนหมดเย็ดเค
Bomb has been planted.
Fire in the hole! Flash bomb!
Bomb set A.
Double kill!
กู้ดิเพื่อนกู้ดิกู้ดิ
Triple kill!
Mission success. Match Defend the targets. Okay, move out.
เสียงวอมาปิดไมค์แทบไม่ทัน
อืม อ่าแล้วบีกูแตกอีกสวย สวยเพื่อน
Fire in the hole! Grenade!
โอ้โหเกือบตาย ไม่ตายได้ไงวะตัวนั้นมันห้อยพระอะไรวะ
Bomb spotted.
Smoking grenade.
Defend the targets.
Bomb has been planted.
Go, go, go! Bomb on the ground here.
เอาเพื่อนโอ้โหมาโดดตันระเบิดอีก
Fire in the hole!
อย่างชอบ ใจเย็นไม่ต้องรีบก็ได้มั้ง ไม่เปรียบแล้วเนี่ย
Double kill.
ดูฝั่งนู้นไว้เดี๋ยวดูเองฝั่งเนี้ย
Fire in the hole! Triple kill.
มามามาจะรอรออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะเพื่อน มาดิเพื่อนสิบวิแล้วนะเพื่อน
Mission success.
อะไรอ่ะอะไรอ่ะก็มาดิก็มาดิ <laughs> สามตบกูเหรอ เสียพี่โดนเอาไปโพสต์ไปเนี่ย ดราม่าสามตบอีกวะเนี่ย